ในวันนี้ครับเราก็อยู่กับกองหลัง patch ใหม่ของเกม FC Mobile Gravenberch ที่สามารถใช้ skill ได้ถึง สี่ ดาว มาดูกันครับว่าความสามารถจะโหดจะตึงขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลย CookieLand Shop รับเติมเกม FC Mobile ถูกกว่าเติมเอง และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีด้วยการรีวิวมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย รีวิว เติมสนุกไม่มีสะดุด ต้อง CookieLand Shop มาครับ ในวันนี้เราก็อยู่กับ Ryan Gravenberch สำหรับจุดเด่นของไลอันนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ skill สี่ดาวเท่านั้นนะ เพื่อนๆลองดูค่าพลังครับ ทั้งฝีเท้า การยิง การส่ง การเลี้ยง ทำได้ดีหมดครับ เรื่องสภาพร่างกายกับการตั้งรับเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ มาในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซน ส่วน skill ครับผมอัพเป็นการโหม่งนะ เพราะว่าเรื่องการ tackle เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วครับ ผมเลยคิดว่าการโหม่งเนี่ยอาจจะต้องเสริมนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังกันคร่าวๆครับ จุดเด่นผมคงไม่ต้องพูดครับ เพราะว่าเด่นทุกอย่างนะ มีการยิงเนี่ยจะดูแย่สุดครับ แต่ผมว่าก็ไม่ถึงกับแย่นะ การยิง หนึ่งร้อยเจ็ด เลยนะครับ ยิงไกล หนึ่งร้อยยี่สิบ ในส่วนของ Work Rate ครับ อัตราการบุกจะเป็นปานกลาง การตั้งรับเป็นสูง ถ้าดูจากค่าพลังแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์มากๆครับ แต่ว่าเล่นได้แค่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับ ตำแหน่งอื่นเล่นไม่ได้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะโหดจะตึงขนาดไหน ราคาเม็ดส้มอยู่ที่ สองพันสามร้อย ล้านโดยประมาณนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้ว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลย มาลุยกันในเกมแรกของ Gravenberch ครับ ส่งให้ Gravenberch ก่อนเลย พาบอลขึ้นหน้ามาเอง เห็นเพื่อนโล่งเอ้า แล้วก็จ่ายติด จบแล้ว เดอะบอยสไลด์เฮ้ย เปเล่ตัดบอลสวยมาก เดมเบเล่ ไม่วิ่งมาเอาบอลเลย เดมเบเล่ วีเอล่า เอนดิกโล่งๆดวลหนึ่งหนึ่งไปครับ เอาเปเล่ สวยมาก เปเล่ แต่ยังไม่ได้ ปรึ๊บ สวยมากเดอะบอย เปเล่ใจออกให้วีเอล่าโล่งๆแบบนี้เรียบร้อยครับ เขาเหมือนจะเล่นช้าๆ ช้าแต่ชัวร์ Gravenberch เคลียร์บอลได้สวยมาก มาครับมีจังหวะไฮไลท์แล้วลูกหนึ่ง ไปครับซอนดวนหนึ่งหนึ่ง ซอนดวนหนึ่งหนึ่งแต่ผมจะเอาเตะมุมนะ ผมจะเอาเตะมุม โอเค ให้กราเฟนแบกได้โมงครับ กราเฟนแบกยืนอยู่ตรงกลาง สุ่มๆเอาแล้วก็ เรียบร้อยดิ ไม่ธรรมดา เดี๋ยวเรามาดูภาพช้าครับ เทนเปิดบอลมา กราเฟนแบก เฮ้ยเกมแรกมีช็อตไฮไลท์แล้วนะ จังหวะเคลียร์บอลทีนึง แล้วก็ได้โชว์การโหม่งครับ เดมเบเล่ เอาเตะมุมอีกสักรอบไหม เอาเตะมุมอีกสักรอบไหมไปเตะมุมเอ้ย ได้อยู่ครับ ถ้าโหม่งได้อีกรอบนี้ก็คือ เรื่องการโหม่งนี้ใช้ได้เลยนะ อ๋อไม่ใช่ครับเบคเคนบาวเออร์โหม่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา เอา เหมือนจะจับบอลได้นะแต่ว่าหลุดมือหรือเปล่าสลาตัน นี่ครับเทนเปิดบอลมาเบเคนบาวเออร์ได้มง สลาตันเหมือนจับบอลได้จริงๆถ้าไม่จับบอลน่าจะออกไปแล้วนะ แต่สลาตันจับบอลเข้าโกตัวเอง เฮ้ยต่อบอลสวยจัด สวยมากไปครับ เดมเบเล่ ส่งขึ้นมาให้เอนดิก เล่นสั้น เดอะบอย ข้างข้างในว่างเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดอะบอยแปลกๆ เมื่อกี้ผมน่าจะเผลอกดส่งนะครับเอ้ยสวยมาก เอนดิก เอนดิกตอกมา เพื่อนว่างเดมเบเล่ เอาเตะมุมอีกรอบครับ เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีสุดท้ายครับกับ การโหม่งอีกลูกของกราเฟนแบก กราเฟนแบกได้โหม่งมาลูกนี้เรียบร้อยครับ เฮ้ยการโหม่งนี่ใช้ได้เลยนะ ผมว่าการโหม่งนี่เอาเรื่องเลยนะครับ แล้วผมอัพเป็นการโหม่งด้วยทำให้การโหม่งดีขึ้นครับ นี่ครับเบียดกับกองหลังเขา ยืนตำแหน่งดี สามนาทีสุดท้าย ขอทดเวลาเถอะ เขาเปิดบอลมาแล้วก็ เอายังได้ครับเอาแล้วก็ทำออกเอง ไปทางฝั่งของเราได้บอลครับแต่ว่าน่าจะจบ โอเคครับครึ่งแรกเอ้ยไม่ใช่ เกมแรกจบด้วยสกอร์สี่ต่อศูนย์ครับ มาต่อกันในเกมที่สองครับ เกมแรกถือว่าผลงานดีเลยนะ ทำไปได้สองประตูแล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วยครับ มาดูเกมที่สองจะทำได้ดีเหมือนเกมแรกหรือเปล่า กราเฟนแบกพอบอลขึ้นหน้ามาเอง เล่นสั้นกับวีเอล่า เดมเบเล่ ต่อไปครับ กราเฟนแบกวิ่งเติมเกมมาลูกนี้ วิ่งหาช่องแล้วก็ เราเอาเตะมุมเราเอาเตะมุม Gravenberch ยืนดีมาก เป็นเดมเบเล่ได้โมงครับเรียบร้อย เลนสั้น เดมเบเล่ ตอกไปครับ ไม่ต้องพูดเยอะ เราเน้นใช้ความเร็ว แล้วก็เปิดบอลมาลูกนี้เปเล่ยังไม่ได้ เอาไปทางฝั่งของเรายังได้บอลอยู่ครับ ไม่ล้ำโอ้โหล้ำด้วย เขาเปิดบอลมาเข้าหัวเอนดิกครับ เอาแล้ว เอาแล้วเดมเบเล่ตอกไป ได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า เมื่อกี้ผมกะจะเอาเรียกฟาวนะ เมื่อกี้ถ้าเราพลาดเราจะได้ฟาวครับแต่ว่า เดมเบเล่ดันยิงเข้าเฉย นี่ครับ พี่พี่ก็โหดเกิน ทีมเขาเหมือนจะเล่นสั้น ไปครับ เดม เอนดิกไอเปเล่เปเล่ ส่งขายกัน นูโนแมนเดสได้ไหม ไม่ออกครับ Gravenberch พาบอลขึ้นหน้ามาเองเดี๋ยวลองยิงไกลไหม power shot เต็มกำลังมาลูกนี้อืม ควารัสเกเลีย โดนเทนตัดบอลได้ ไปครับฟลึบหลบหนึ่งฟลึบหลบสอง หลบหนึ่งหลบหนึ่ง มา เดมเบเล่วิ่งหาช่องสวยมากลูกนี้ ดวลกับแคมเบล เปเล่ยืนข้างในแบบนี้ก็เรียบร้อยดีครับ มาแล้วครับประตูที่สาม และเหมือนว่าทีมเขาจะออกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่า มาครับ ผมขอเล่นอีกสักเกมนะ เพราะว่าสองเกมล่าสุดที่ผมเล่นเนี่ย ผมเล่นยังไม่ถึง ยังไม่ถึงครึ่งแรกเลย ยังไม่หมดครึ่งแรกอะ่ะ เขากดออกแล้ว สงสัย Gravenberch ผมโหดเกิน มา Gravenberch เห็นซอนโล่ง ยกบอลมาให้ซอน เอา คาร์บอนฮาวสกัดบอลได้ เบล โอ้โห เร็วจัด Gravenberch Gravenberch สไลด์ดัก เฮ้ย เฮ้ย สวยจัด Gravenberch โอเค ส่งไปให้เทนก่อนครับ ปึ๊บเอนดิกมา เดมเบเล่วิ่งหาช่องสวยๆแต่ว่าโดนตัดบอลไปได้ ยูเซตอกมาโดนเทน โอ้โห แต่บอลออกก่อนครับ เทน Gravenberch เขาเปิดมา เข้ามือดอนครับ เดมเบเล่ ส่งขึ้นหน้าให้เอนดิก ต่อไปก่อนครับดวลกับคิง เอาเปเล่วิ่งหาช่องสวยมากไม่ไม่ได้วิ่งอะยืนเฉยๆเมื่อกี้เรียบร้อยครับ เดอะบอยยังไม่ได้ครับ เบคิดว่าเออร์ คาวันคาว นูโนเมเดส Gravenberch โยนบอลไกลมาให้เดมเบเล่สวยมาก เออเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เปเล่ ดวลหนึ่งหนึ่งกับฟานได โอ้โห สอนโล่งๆเรียบร้อยครับ ง่ายๆเลยลูกนี้ Gravenberch โทษทีเมื่อกี้ติดเล่น สองนาทีสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยครับ ทีมเขาสามารถ ตีไปตูไข่แตกไว้ได้ ไปซอน นาทีสุดท้ายเอ้า Gravenberch เดมเบเล่ แล้วหมดเวลาครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดู เอ ไอ ของ Gravenberch ในโหมด Manager จริงๆมันขึ้นอยู่กับแผนแล้วก็แท็กติกด้วยนะครับ แท็กติกกับแผนของผมตอนนี้อาจจะไม่เข้ากับ Gravenberch ก็เป็นได้ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค ยังเป็นทางฝั่งของเราได้บอลนะครับ เอนดิกส่งออกมาให้เดมเบเล่ เดมเบเล่เปิดบอลมาลูกนี้ยังไม่ได้ครับ ตูรามเก็บบอลไปได้แล้วก็เปิดบอลไกลมา ทางฝั่งของเราได้ทุ่มบอลครับ นูโนเมเดสส่งให้ซอน ซอนจับบอลไม่ดี ดุงก้า ส่งขึ้นหน้ามาเบล เอาสวยมากครับ เอาแต่เสียฟาวนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เข้าได้ไง เขาเปิดเกือบครึ่งสนาม แล้วก็เข้าหัวตูรามดวลกับใครนี่ ไกลเกินมองไม่เห็น เข้าเสย น่าจะเป็นเอนดิกหรือเปล่า เดอร์บอย ส่งให้ซอนครับ เดอร์บอย เดอร์บอยเล่นเองมาลงๆแบบนี้ยิงไกลมา บรินโควิสวิกยังเซฟไว้ได้ครับ ไปทางฝั่งของเราได้เตะมุมเทนเปิดบอลมาลูกนี้ เรียบร้อยดีครับเบเคนบาวเออร์ จริงๆอยากให้เป็นกราฟินแบ็กมากกว่า เอาทีมเขาพลาดมาลูกนี้เดมเบเล่ ส่งเข้ากลางเอนดิก เดอร์บอย ส่งให้ซอนครับซอนยิงไกลมาลูกนี้มิลินโควิซาวิยังเซฟไว้ได้ เป็นทางฝั่งของเราได้เตะมุมครับ และทีมตรงข้ามเปลี่ยนแท็กติกด้วย บองเคลียร์บอลไว้ได้ ยังเป็นทางฝั่งของเราได้ทุ่มบอลครับ บุกอย่างต่อเนื่องซอนฮึงมิน พลิกตัวส่งให้ เดอร์บอยโอ้โห สวยจัด บอกเลยว่าสวยจัดลูกนี้ ไม่รู้ว่าเดอร์บอยร่างนี้มีให้ซื้อหรือเปล่านะ ผมก็จำไม่ได้ ผมน่าจะแลกมานะครับ ผมบอกเลยว่า เอ ไอ ดีจัด เฮ้ยเดี๋ยวผมมารีวิวกราฟิกแบ็ก เหมือนผมจะชมเดอร์บอยเยอะเกิน ซอนมา เปเล่ยิงตรงกลางมาเรียบร้อย เบล เบลดวลกับนูโนเมนเดส ยังเป็นทางฝั่งของเขาได้บอลครับ เกมนี้ตึงมาก เนตเวดเอาเนตเวดจับบอลพลาดครับ จังหวะสวนของเราเดอร์บอย เอนดิก เอนดิกพลิกตัว แล้วก็ส่งให้เดมโอ้โหสวยมากลูกนี้เปเล่มาโล่งๆดวลหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับ ซอนเล่นเอง ตูเล่ว่าง ส่งคืนให้ซอน เหมือนจะเปิดมาลูกนี้ อย่าให้เขาได้ยิงสวยมากครับ เกมนี้เดอร์บอยแบกมากบอกเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปเลยนะว่าไลอันกราเฟนแบกล่างเซนเตอร์แบ็กเป็นยังไง อย่างแรกครับผมขอพูดถึงเรื่องการ tackle นะ สำหรับการ tackle ของกราเฟนแบกเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ทั้งในโหมด Head to Head แล้วก็ Manager เลยยืนตำแหน่งก็ดีครับถ้าเราไม่สไลด์มั่วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ tackle ดีมากๆและอีกหนึ่งข้อดีของกราเฟนแบกครับนั่นก็คือเรื่องการโหม่งผมอัพมาเป็นลูกโหม่งนะครับถือว่าทำผลงานได้ดีเลยนะสำหรับการโหม่งทั้งการตั้งรับหรือว่าการช่วยโหม่งในการจบสกอร์ครับผมว่ากราเฟนแบกเนี่ยทำได้หมดครับยืนตำแหน่งก็ดี แต่ข้อดีของกราเฟนแบกยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับเรื่องการเลี้ยงการครองบอลเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับแถมที่สำคัญนะ skill สี่ดาวอีก ถึงจะไม่มีประโยชน์เท่าไหร่กับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะ และคะแนนที่ผมจะให้กราเฟนแบกในวันนี้อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ ครับ เพื่อนๆให้คะแนน Gravenberch กี่คะแนนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย